I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ คลิปนี้อัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ เป็นคลิปที่ผมรู้สึกเสียดายมากที่สุดเลยตั้งแต่เล่นมานะครับ เสียดายเพราะอะไร เสียดายเพราะว่า ผมไม่ได้พกปืนมา คือปกติเนี่ยเวลาเราเจอนักจู่โจมใช่ไหม เราจะไม่ค่อย ไม่ต้องใช้ปืนในการต่อสู้กับมันนะ แต่เดี๋ยวทุกคนมาดูนะว่าทำไมผมถึงรู้สึกเสียดาย ที่ไม่ได้พกปืนมาในครั้งนี้นะครับ เฮ้ยทำ <laughs> กดผิดอ่ะ พอดีไปเล่นเกมกิมโซมาแล้วไอ การหยิบของออกจากกระเป๋าเข้ากระเป๋าเนี่ยมันสลับกันนะครับ เนี่ย มันต้องมานั่งจำกันใหม่นะ บางทีสมองมันก็ไม่ค่อยรับเหมือนกันนะครับ มันต้องมานั่งแบบ ปรับกันใหม่อีกทีนึงอะ จะเก็บก็เอาไปใส่กระเป๋าซอมบี้เฉยเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่สันเขาหินปูนนะครับ เนื่องจากว่าในแมปเนี่ยมันมี นี่ไงทุกคน มีใครเคยเจออีเวนต์แบบนี้ไหมครับ เจ้าหนู แกได้ส่งของเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ขอโทษที่ทำให้แกมาพัวพันกับเรื่องอย่าง เฮ้ยยิงเลยเหรอ แล้วดูดิมันขุดหลุมรอเลยอะเหมือนเราตอนนั้นเลยอะที่กินอะไรผิดพลาดไปไม่รู้อะ คือผมไม่ได้พกปืนมาไง แสดงว่าเราต้องได้จัดการเจ้านี่ครับ เจ้าไอ้บอสมันเนี่ย นี่แหละคือตัวต้นเหตุที่ ไอ้นั่นมันขโมยมานะครับ อย่าบอกนะว่ามันจะเป็นอีเวนต์ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า แสดงว่าไออีเวนต์การปั่นสล็อตเนี่ยอาจจะมีครั้งนี้ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเนี่ยเราเจอบอสของมันแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยผมจัดการมันไม่ได้ไง ผมไม่รู้ว่ามันจะ drop อะไรให้เราบ้างนะครับ แล้วศพน้องที่ตายแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย กระดาษแผ่นหนึ่งบอกว่ารายละเอียดการนำส่งฝาขวดครับ จากปั๊มน้ำมันไปยังคาสิโน เฮ้ย ไม่แน่อนาคตอาจจะมีคาสิโนเข้ามาหรือเปล่านะ อันนี้ก็แค่คิดเองเออเองนะครับ จากรถแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบอกนะว่าจะมีคาสิโนเข้ามา เฮ้ย เซ็งเลยทุกคนไม่ได้เอาปืนมาไม่งั้นเราก็จัดการไอ้นักจู่โจมหัวหน้ามันได้แล้วครับ มีตุ๊กตามาขายอีกแล้ว คือถ้าสมมติโทรศัพท์ผมไม่พังอะ <laughs> ผมก็น่าจะทำอีเวนต์นี้ครบนะครับ แต่พอโทรศัพท์พังมันไม่ได้เล่นวันหนึ่งเต็มๆอะทุกคนมันก็เลยเก็บไม่ทันนะครับ สุดท้ายแล้วก็ได้เท่าที่เห็นนะ แต่อย่างน้อยๆเราก็ยังได้ฝากระป๋องมานะครับ สะสมกันไปเรื่อยๆทุกคน ตราบใดที่เรายังเล่นเกมนี้อยู่ ต่อไปผมต้องพกปืนมาละ อย่างน้อยๆหนึ่งกระบอกนะครับ ปืนพกด้วยนะ ปืนชิปกันยิงไม่ทันนะครับ ต้องใช้ปืนพกด้วย เมื่อกี้ก็จะกลับขอกลับไปเอาของที่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ เซ็งเป็ดเซ็งห่านเซ็งไก่อีกแล้วทุกคน <laughs> อืม ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่จะมาบอกให้ทุกคนว่าผมเจออีเวนต์นี้นะ แล้วคุณล่ะเจออีเวนต์แบบนี้กับผมหรือเปล่านะครับ ใครเจอแบบนี้ก็มาบอกกล่าวกันได้นะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราจัดการไอ้หัวหน้านักจู่โจมได้เนี่ย มัน drop อะไรให้เรานะครับ เฮ้ย ความผิดพลาดสามารถเกิดกับเราได้ทุกเมื่อทุกคน ดังนั้นเนี่ยก็เตรียมความพร้อมเอาไว้ให้ดีๆนะ เผื่อจะเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจัดการซอมบี้แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านแล้ว แต่วันนี้คืนนี้เย็นนี้เราจะเล่นอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ขอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยอะ แล้วแอปที่ใช้ตัดต่อก็คือมันลดเสียงรบกวนไม่ได้อะ ผมกลัวจะอัดคลิปแล้วมัน มันมีเสียงฝนนะ ไม่แน่เราอาจจะต้องเติม เดี๋ยวผมขอหาตังค์ก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะไปเอาตังค์ที่ไหนเหมือนกัน โดนหน้าจอไปหลายบาทนะครับ กระเป๋าเบาเลย เบาแบบเบาจริงๆอะ พร้อมจะบินอะ เป่าทีก็คือกระเป๋าบินไปเลย <laughs> ลมพัดมาเบาๆกระเป๋าตังค์ก็บินแล้วครับ บางจริงเบาบาง ใครชอบเกมนี้นะครับ อยากเห็นผมเล่นเกมนี้บ่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ ใครอยากสนับสนุนค่าแอปตัดต่อเกมก็กด Super Thanks มาให้กันได้นะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม บายบายนะ โอ้ยฝนสาด
นะโมพุทโธธัมโมสังโฆรวยรวยรวยนะโมพุทโธธัมโมสังโฆรวยรวยรวยองค์พระจงเปิดโชคชะตาจงบันดาลส่งเงินทองมากมายมาให้ฉันใช้ที